สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำมนต์ค่ะ
ปุ๊กปิ๊กค่ะ
ปุ๊กปิ๊กทราบไหมคะว่าทำไมเราต้องตรวจสมุดประวัติรับราชการ
นั่นน่ะสิคะพี่น้ำมนต์
ได้เลยถ้าเกิดไม่ทราบ เราไปฟังกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
ก่อนอื่นข้าราชการทุกนายจะต้องมีสมุดประวัติรับราชการ เริ่มตั้งแต่บรรจุครั้งแรกจนถึงแก่กรรม ไว้เพื่อเป็นหลักฐานทางราชการค่ะ ถ้าตรวจสมุดประวัติรับราชการและเอกสารครบถ้วนจะมีข้อดีอย่างไร ไปฟังกันเลยค่ะ หนึ่ง เพื่อนำเอกสารไปขอรับสิทธิ์ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว สอง เพื่อป้องกันความผิดพลาดของเอกสารก่อนที่จะเกษียณ ลาออก หรือถึงแก่กรรม สาม สะดวกต่อการขอหนังสือรับรอง หรือหนังสือราชการอื่นๆ และ สี่ สามารถใช้ยืนยันตัวตนได้ค่ะ การบันทึกข้อมูล เอกสาร และหลักฐานต่างๆ ไว้ในสมุดประวัติรับราชการ ก็จะเป็นการช่วยให้การสืบค้นข้อมูลได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกเงินเดือน การบันทึกพสร และการบันทึกวันทวีคูณค่ะ
ถ้าไม่ตรวจสอบสมุดประวัติรับราชการ ทราบไหมคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น อันดับแรกเอกสารสำคัญอาจจะไม่ครบ และเกิดข้อผิดพลาดของข้อมูลของข้าราชการแต่ละบุคคล อีกทั้งข้อมูลก็จะไม่อัปเดตให้เป็นปัจจุบัน เช่น มีบุตรสมรสหรือเปลี่ยนชื่อ และสิทธิต่างๆที่จะได้รับก็อาจจะเกิดความล่าช้าได้ค่ะ ซึ่งกรมสารบรรณทหารได้เห็นถึงความสำคัญของการตรวจสอบสมุดประวัติรับราชการของกำลังพลทุกนายในกองบัญชาการกองทัพไทย เนื่องจากปัญหาที่พบส่วนใหญ่เกิดจากข้อมูลในสมุดประวัติรับราชการที่ไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนและไม่เป็นปัจจุบันทำให้สมุดประวัติรับราชการไม่สมบูรณ์ จึงส่งผลทำให้เกิดความล่าช้าในกรณีที่ต้องการนำไปขอสิทธิประโยชน์ต่างๆทางราชการค่ะ ขอให้กำลังพลทุกนายในกองบัญชาการกองทัพไทย ตรวจสอบสมุดประวัติรับราชการของตนเอง และตรวจสอบประวัติรับราชการทางระบบสารสนเทศ อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งภายในเดือนเกิดในปีนั้นๆ เพื่อเป็นการอัปเดตข้อมูลของกำลังพลทุกนายค่ะ ยึดมั่นมาตรฐาน บริการด้วยใจ ฉับไวเรื่องสิทธิ์ กรมสารบรรณทหาร ยินดีให้บริการค่ะ บ๊ายบาย